ภาษาจีนเกเร
เป็นหุ่นยนต์เหรอ
ไม่หุ่นยนต์มัน หุ่นยนต์บอนนี่น่ะมันมันเอาชุดมาใส่ได้ เอาชุดมาใส่ได้ โอ้ เท่าหนูเลย
เหรอ
หนูหยิบของได้ต้องทำแบบนี้ก่อนโอ้
อืม
ต้องตัดขาไว้ก่อนไหม
อืม
แต่หัวมันต้องมีกระดาษสามัน อืมมือ
จะทำหุ่นยนต์ใช่ไหม
ใช่เหมือนดายาวแค่นี้ แต่แต่ของแดดดี้น่ะมันต้องมีกระดาษเยอะ
อืม
กระดาษอันใหญ่
มันต้องกล่องใหญ่เดี๋ยวนี้ต้องใส่ได้เพราะเดี๋ยวนี้ตัวใหญ่กว่าอันดาใช่ไหมครับ
ใช่หนูหนูกี่ขวบแค่นี้เอง อู้
แต่ว่าก็ว่าเคยว่าจะถีบ้างไหมบอกว่าไม่เคย
มัน
ทำไม
เออก็ว่าเขาท่าผี
เราใส่ ใส่มีดเข้าไป
ใช่ห้ามอันตราย
ห้าม
ไม่เคยไหว้บอกว่าเออปีนับ
แต่ของอันดาดูน่ะเขาไม่ตายอ่ะเพราะว่าเขาไม่เอามีด
จะไหว้ปีจะทำอะไรไม่เป็น ปกติเขาไหว้เจ้าตีเขาเขา
อืม
การไกลน่าจะโหดกว่า
โหดกว่าด้วย
เขาบอกว่า
ดาบพลนะด้วย
กี่ดอกเก้าดอกเออกี่ดอกก็ไหว้เจ้าตี
หุ่นตัวอะไรนะอันนี้
หุ่น หุ่นตอนตอนใส่เสื้อคริสต์มาส
<laughs> ข้างล่างเป็นซูเปอร์แมนข้างบนเป็นซานตาคลอส หัวเป็น Roblox เหรอ เหมือน Roblox ไหม
ไม่ใช่ หัวเราบอกมันต้อง มันต้องมีปากอย่างนี้
อ๋อต้องมีปากยิ้มด้วย
ตัวสีเหลืองเป็นลูกแล้วนะ ไม่ อันนี้คือปากของมัน
อ๋อ
ใช่
นี่มีปากกาไหมปากกาเมจิกอันใหญ่ๆเขียนจะได้ชัด
แล้วมันก็ จุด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 
ๆอืม
จุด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 
นั่นแหละ
จุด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  จุด จุด
และนี่คือที่พักของเราสองขวดค่ะ
เกะเกาะตรงเนี้ย จะไม่รู้เลย
ลองนอนเล่นดูแล้วนะคะที่นอนนิ่มดีค่ะนอนชิวๆสองคนได้อยู่นะ
โอ้ โม
มันคืออะไรนะ
คุณ เอช ดี หนึ่ง เจ็ดสาม
เหรอ
ลูกหมูไหนอะลูกหมูไปไหนแล้วไปหาโกกันยังวะ
ทำได้ไหมหนูทำทำอย่างนั้นได้ไหม
แต่นี้หนูก็ทำได้
อืม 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 เอา <laughs> ทำตามนั้นเหรอ <laughs> ท่ามันเยอะ <laughs> เอาแต่หัวทิ่ม เอาหัวโขกแล้วหรอก
จะไป
อืม อืม
เอ้ยหนูทำได้แต่แต่ในลูกแต่แต่ในไมค์ครับเขาทำไม่ได้อ่ะ
อืม
หนูทำได้ เย่
จักรยานไปทำไม ระวังหนีบมือตอนปิดประตู นี่วันนี้เมษามาด้วยนะคะ
เกลียดเว้นนะ
เกียว
อืม
นั่นดูกล้องเลย
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
ดูกล้องเลย
ดูลุงทำอะไรอ่ะลุงถืออะไร
ดูกล้องเลย <laughs> มองกล้องด้วยนะ
กลัวมันกลัวกระดาษ ไม่บาดหรอก อ่ะขยับไปแบบนี้นั่งด้วย
ใช่มันเคยบาดลูกไง
ขยับไปแบบนี้นั่งด้วย ไม่ได้เดิน
นั่งรถมาวันนี้
ขับรถมา
หนุนปวดเต้า
ว่าอยู่บ้านแล้วลูก
นี่บอกว่าพาน้องเมษามาด้วย
ไปทำอะไรข้างบนน่ะ
บอก
ทำอะไรข้างบน
บอกพา บอกพาน้องมาด้วย
มันเดินเล่นนะครับ บ้านหลังเก่าน้องหญิง
แถวทั้งหมด ตรง แหมบิดข้างบิดข้างลูกบิดข้าง
ฝรั่ง
ต้นมันโตขึ้นมาเอง แต่ก่อนไม่มี อืม
ใช่ลูกลูกมูมา
เนี่ยผม
นี่แต่ก่อนตรงนี้ห้อง
โกกันหน่อย
ผมมา
ตอนนี้แต่ก่อนห้องครัว
แล้วก็ตัดตรงนี้ห้องครัวตรงนั้นห้องนอน
เดี๋ยวโกโกโกทุกลูกพี่นี่
แต่ตอนแรกเราเด็ก
แล้วก็อ้วกถึงก็ปิดตัวห้องล็อกไปเลย
เอ
ตอน
อกูก็ลูกมาอ่ะกูไอ้เด้งไอ้เด้งเล่
ตอนตอน
อันดาอย่าวิ่งไม่
เล่เล่เล่เราไปมา
วิวดีด้วยนะที่บ้าน
ไอ้เด้งเล่กันเลย แดกหลุมเลย
บรรยายอะไร
ไหนตรงตรงตรงนั้นเมื่อก่อนมีไม้หินอ่อนอืม
ใช่ตรงนั้นเมื่อก่อนเป็นไม้หินอ่อนก็ไว้นั่งกินข้าวทำกันบ้าน
เออ
อยู่ตรงนี้
ตรงไหนเครื่องปั่นไฟวางไว้ตรงไหนเครื่องปั่นไฟ
เพราะว่าไฟอยู่ห้องน้ำตรงนู้น
อ๋ออยู่ข้างหลังอืม
มามีกับมาม่า
ใช่ตรงนี้เป็นมุมครัวฝั่งนี้ครัว
เออ
ฝั่งนี้เป็นที่นอนเล็กแล้วก็มีทีวีแล้วก็ห้องนอน
เออ
หนูอยากลงไป
เอาลงมา
ลงมาสิลูก
ตอนหมามีเล็กๆหมามีว่าบ้านหลังใหญ่นะเนี่ยทำไมพอขึ้นมามันเหมือนบ้านหลังเล็กก็ไม่รู้
ใช่ไหม วิวอาบน้ำนะวิวดีมากเลยนะ น้ำนี่น้ำ โอ้ ในบ่อมันมีต้นเฟิร์นขึ้น อากาศดีมากยิ่ง อันนี้เดือนธันวานะวันที่ยี่สิบหกนะ อากาศดีมากเลยครับอยู่บ้านจริงๆเก่าเขากำลังบูรณะขึ้นมาใหม่ เพราะว่าจริงๆแล้วทำเลดีนะ อยู่จุดสูงกว่าที่ขนำอยู่ฝั่งด้านนู้นขนำ ขนำแม่ขนำน้าบ่าวอยู่ฝั่งนู้นติดกับบ่อน้ำซึ่งมัน น้ำท่วมทางเข้า ทางเข้ามันจะเละๆนิดนึง ก็เลยมา บูรณะเพราะว่านี่ติดถนนเลยจอดรถมา ก็สะดวกดี
จำได้ ไม่ถ้ากลัวบังเลยมาจี้
ก็ดีนะ สร้างขึ้นใหม่เลยนะ
ฝึกหายวะ
เอาเครื่องเลยมาจี้ออกก็ทำไมขึ้นเหมือน
ไม่ได้อยู่มายี่สิบกว่าปีบ้านหลังนี้
เด็กกว่าได้การเล่น เด็กกว่าได้การเล่นเด็กกว่าได้ทำไมโอ้ทำไม
เครื่องเลยจี้
ชอบไหมลูกบ้านหลังนี้
จี้ปี
น่าอยู่นะ
น่าอยู่แต่ว่า แต่ว่าน่าเอาของหวานมาเล่น
อ่า
มันติดเป็นเที่ยวอยู่นิดนึง
ดูมามีกำลัง รื้อต้นหญ้าออก
ผมแม่เล่นคนเลยเว้ย
สนามจริงอยู่แล้ว
ครับ
ไม่ไม่ไม่เชื่ออะไรชื่อเองมั้งไป
ถ่ายไว้ก่อนเดี๋ยวจะค่อนทิ้งค่อนค่อนทิ้งแล้ว
อืม
เครื่องกันยาก็ชื่อ
ฝรั่งขวางหน้าบ้านเลยเนาะ
ดีหน้ามัดไหมเงอ
เจ็บมือนะไม่ใช่
เครื่องเลื่อย
ไอ้นู่นกันนะหมาเนี่ย
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวปลาไหม
ไม่เลยเลยไม่ใช่นะครับ
ตัวใหญ่มากนะ
ตัวคือได้ เป็นลูกอะไรก็ยี่สิบกว่า
อืม
พศเจ็ดสิบเอ็ดจะมีวัวทั้งหมดสามสิบเอ็ดตัว
ก็สะสมไปเรื่อย
ครับสะสมวัวเนาะเหมือน เหมือนเงินฝากเนาะ
รอบหลังเจ็ดตัว
ไหน ดูอันดาทำไม สบายเลยใช่ไหมครับ นั่งให้กำลังใจหมามีเหรอ อืม อืม
สวัสดีครับพี่
<laughs> หลอกพี่ตัวเอง
อันดาไปอยู่นู่น
ๆเอาเท่าเอาเครื่องเลื่อยมาที่เอาอยู่โน่น
เออไม่ได้กลับมาแล้ว
อันดาอยากดูอ่ะ
เดี๋ยวเอาตรงนั้นเนาะ
ดูเดี๋ยวได้ดู
เออ
มีกินได้ด้วยเหรอ
กินได้
ก็มันกินได้
ไม่มันสุกแล้วเหรอ
เป็นไงผู้บ้านนะ
ฮะเกาะ
ไหน
อร่อยหวาน
อะไรข้าวไปออกไป
ไหนดูดิ
อืม
ให้วัว
อืมลองกินดูอ่ะ
เนี่ยตรงนี้เอาออกอันนึง
กลับมา
ไหน
เหลือ
อ่ะกลับ
จริงเหรอ
นั่นอะไรกัดแล้วเนาะ
นี่มันเป็นหนามนะเนี่ยนะเดินดีๆไม่ใช่มาต้นหญ้าธรรมดานะมันมีหนามด้วยนะ
เกือบไปได้อะ เฮ้ย ลุดเลย
<laughs> หายไปแล้ว
อันนี้ลุดแก
โอ้นานอนแล้ว
ลุดแต่แล้ว
เราแล้วแม่
อืม
แต่ว่าก้อยขี้วัวบอกว่าทำ
อืม
เอาเดี๋ยวไปแล้วมันเดี๋ยว
รุดแล้ว
เออตั้งมารู้ว่าก้อยขี้วัว
ดึง เอาจอบมาน้อง
ไม่มีเนี่ยไม่มีเจอพักมาแล้ว
โอ้ดาฟูฟ้านอนเลย
เดี๋ยวก็ซื้อ
เมื่อก่อน
อยู่ในในในคูตรงนั้นอะ
เมื่อก่อนเป็นหญ้าญี่ปุ่น แล้วก็วิ่งเล่นกันอยู่แถวนี้เนาะ
นั่นนะ
ใช่
ไปเล่นไปเล่นอยู่ในคูตรงนั้น
เป็นเป็นรั้วต้นเข็มหมดเลยเมื่อก่อน
เออเป็นรั้วต้นเข็ม
อืม แล้วก็น่าอยู่แหละ พี่ดูแล้วก็เออ
ใช่
สภาพน่าอยู่
เมื่อก่อนบ้านตรงหลังใหญ่
สภาพแวดล้อมน่า
เออบ้านหลังใหญ่
หลังใหญ่อะไรวะ
อยู่มาก
เห็นไหม
อืม
น้องต้นยังพูดเหมือนหญิงเลย
ก็ไม่เราก็ตัวเล็กไง อันดาบ้านหลังใหญ่ไหม
หลังใหญ่ไหมอันดา
อันดา
ถามอันดานะอันดาบ้านหลัง
บ้านบ้านหลังใหญ่ไหมบ้านบ้านแบบนี้เนี่ย
บ้านหลังใหญ่ไหม
หลังใหญ่ แต่แต่ว่าอันดารู้นี่นะแต่
<laughs>
ตอน บ้าน ที่มามีอยู่หลังนี้นะมามีกับแม่เท่าอ่ะตอนมามี
ไหนนะ
เดี๋ยวจะดึง
เด็กๆอ่ะมามีอยู่บ้านนี้นะ มันกว้างใหญ่ทำไมมัน
รู้ได้
ทำไมมันไม่กว้างแล้วอ่ะ
มันมันมันไม่กว้างแล้วใช่ไหมเพราะเรา
รอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลย
ตัวโตขึ้นไง
ขังใหญ่จังมันก็
โอ้ เอาเลื่อยมาแล้ว
อะไรอะเครื่องเลื่อย เครื่องเลื่อยต้นฝรั่งพอแล้วพอแล้วพอแล้วช้าๆสิลูก เทช้าๆเอาเทใหม่เทช้าๆค่อยๆเท
ไหน มันหุบใช่ไหมครับ
น่ากลัวเนี่ย แต่นี่ อะไร
เดินจะไปถึงแล้วจะเอาไม่ถึงอะไรล่ะ เขย่าสิเขย่าลงมาเลย
เขย่าตกหัวสิ
ตกใส่หัวเลยใช่ไหม
ดูสงสารมามิ
เขย่าเลย แรงแรง แรงอีก ลูกไหนหล่นก็ลูกนั้นแหละอ่ะแรงอีก
ล้างกันนี้ ทำแบบนี้
แรงแรง <laughs> สองลูกเลย
เอาแกล้งมามิอย่างนั้น
มามีรับตัวเองวันนี้ไม่ได้แกล้ง <laughs> เกือบตกใส่หัวมามี
นี่ไม่ได้เด็กร้อยที่เอาไว้ขึ้นไปอยู่หลังไว้ตรงนั้น
อืม
เด้ทำลังคาอยู่ ไอ้นู่นลมปัดโอ้เสร็จแล้ว
โอ้ อีกรอบ
มันจะเหมือนเดิมไหม
อีกรอบ อีกรอบ อีกรอบรอบรอบอุ้ย
นี่คือต้นปาล์ม แล้วก็มีเฟิร์น มาเกาะ ทุกต้นเลยนะแบบนี้เลยนะ
มามีเอามาตั้งตรงนั้นเลย
โอ้โห มันมีทำสำเร็จ เอามาสองลูกเลย
ซ้ำๆ
โอ้
เอามาสอง
สอง
หัวทิ่มไปเลย
อ่ะสาม สี่
ถ้ามีสามคน มีสามคน
มีสามคนอะไร
มีสามคนมาไม่จะไหวไหม
ไม่ไหวหรอกคนเดียวก็ไม่ไหวเนี่ย
อีกแล้ว
คนเดียวก็ไม่ไหว ว้าย อย่าตกสิคอหักกันนะเดี๋ยว เอาดาไปกดขาดิว่ามีตรงนี้แหละข้างบนอ่ะในปุ่มนี้ปุ่มข้างบนเปิดไอ้ข้างบนเปิดเสียงข้างล่างลดเสียงอ่ะเปิดดูที่กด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 อีกกดอีก เห็นไหมว่ามันเนี่ยมันกำลังขึ้นเสียง
มามีไปเก็บใบมะกรูด
มะกรูด
น้ำมันตำมามี่เนี่ย
ผัด อืม
เมื่อกี้
ไหน
นี่ไง
ผัดใส่ไข่เฉยๆก็อร่อยเนี่ยมะละกอผัดไข่
เป็นอะไรนะ
อย่าไปจับมันมียางครับ ไป
ขี้ยา
ประมาณ
อืม ไม่แล้วมันยังผัดได้อยู่ไหมหรือว่ากินเล่นเลย
ผัดดิ มันยังไม่ได้กินเล่นต้องผัด
<laughs> ผัดใส่ไข่ใส่กับรสดีเฉยๆก็อร่อยแล้ว
ผัดน้ำมันหอยผัดไข่
อ่า
จริงๆตำส้มตำก็อร่อยนะเห็น
อ่า ไหนดูซิเหมือนมีทำอะไรให้กิน
แกงส้มปลาเลย้
โอ หอมมาถึงหน้าบ้านเลย
แกงส้ม ปลา ตายเลยแหละ
โอ้โห
ปลากด
ปากกด
ปลากดเล
ผักกดทะเลอันนี้คือ
ผัดมะละกอ
ผัดมะละกอ
ต้นหัววันนั้นมันได้เป็นร่ามสิบโล
ฮะ
เออ
โอ้นายนุกกันจังนะแต่ว่าไอ้โน่บนบน
อืม ปลากดทะเลนะ
อืมมันได้เป็นร่ามสิบโลอ่ะ
ใส่ ใส่กับเอ่อหน่อไม้
เอาไม้ดอง
ไม่ดอก
โอ้ร่ามสิบโลมันครั้งนะ
อืมต้นมาเดี๋ยว เนี่ยแบ่งไว้ อ่ะนี่ของเราไปกินก่อนอืมยุ่ง
แต่ยังไม่ได้ทอดปลาใช่ไหม
เนี่ยกำลังจะทอดปลาจริงจัง
เออถอดถอด
ไม่ใช่ปลา
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออพี่พี่ไก่กินปลาตัวเอาเดี๋ยว
อยากกินปลาทูหอมไง
อ๋อเออ
ทอดให้
แบบนี้ครับ พื้นที่มี เส้นที่เป็นมุมเฉียงแล้วก็เป็นร่องเยอะๆเนี่ย
เก่งจังล่ะกินข้าวเอง
เปิด ส่วนของตัว Auto Monitor จะทำให้เราสามารถที่จะเห็นตัวหน้าจอเส้นทางของอุปสรรคแนวของล้อที่มีการบิดไปเนี่ยจะมีภาพที่เห็นนะครับ ทั้งมุมองศาในการหักเลี้ยวบนเรือนไมล์ ทั้งจอกลางขนาดใหญ่และเส้นกะระยะให้ อันนี้ทำงานพร้อมกันทั้งหมดนะครับ แล้วก็
โอ้ยุงตัวเข้าไม่ไกล
อย่าลืมเปิดจะคายกดกระดิ่งช่องวีโอให้อันดาสวัสดีครับ